สวัสดี Good morning, everyone.
No, no, it's good evening พี่ตอนนี้มันเย็นแล้วค่ะ
Today. Oh, evening, everyone. Today I will review this.
What is it?
It's a toy from a
Daiso.
Daiso 100 yen.
100 yen shop
Or 100 coach.
คืออะไรอ๋อเยนเขา <laughs> ตลกแล้วซื้อมาจากร้านละเยนที่ไหน
เท่เลยเท่เลย
ฮาราจูกุ Japan Japan
พ่อหลับกู ได้ไหม
อุ้ย
เรียงลำดับความชอบเลยค่ะ
เอาเรียงเลยเหรอคะ ยังไม่ได้รีวิวเลยนะอ่ะมีอะไรบ้างคะบอกเลยของแม่เป็น
เอาของแม่ก่อนของแม่เป็นอะไรคะ
cord wrapping ก็คือว่า cord ก็แปลว่าเส้นไง พวกแบบสายไฟสาย USB สายชาร์จอะไรแบบเนี้ย
น่ารักเนาะ
แล้วก็เอามาพันๆแบบ
อย่าพัน
ที่เก็บสายไฟ
อย่าพันมันเลยเดี๋ยวมันเจ็บตัวแล้วมันจะตายนะมัน
ตลกแล้วค่ะ มันเป็นยางค่ะ
ไหนพูดภาษาอังกฤษนะคะ
ยาง
Oh, please, that is really cool.
<laughs> โอเคอ่ะ Which one you will begin with? Which one?
Yes, bacon.
นกหวีดภาษาอังกฤษว่าไง Whistle ป่ะ
อ่าใช่ใช่
It's a giant whistle.
It's a seashore, seashore, seashore.
ฮะ ไหน seashell คืออะไร
Whistle ไง
Whistle นกหวีดใช่ไหมใช่อ่านว่า whistle ป่ะ โอเคไดโซอันนี้มันเป็นของไดโซเลยนะ แล้วเขียนว่า Japan Quality คุณภาพ
อืม
ญี่ปุ่นแบบว่า <laughs> ของดีใช่ไหมต้องเขียนว่า Japan Quality ด้วยนะ
Quality คืออะไร
นี่ Quality แปลว่าคุณภาพ
เออไอเนี่ยสบู่แผ่นกระดาษเนี่ยน้องๆบอกว่าเมืองไทยมีขาย
แล้ว
ไหนคะ
เนอะ
เป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยเคยเข้าไดโซไทยเนาะเราเลยไม่รู้อันไหนมีไม่มีไง แต่ว่าถ้าเกิดไดโซไทยมันจะขาย 60 บาทนะ ญี่ปุ่น 30 บาท
เฮ้ยไม่มีเสียงเหรอ
ไม่อยากกับปากเขาว่า มาแม่ช่วย
ดูดู
ฮะ
ฮะ
นี่เป็นเสียงของน้องวีเหรอ
อ๋อมันไม่ได้เสียงปี๊บอย่างนี้นะ เพราะมันใหญ่มั้ง
อ๋อ
คือถ้าเล็กมันต้องเล็กๆไง มันจะเสียงแหลมพอใหญ่ปุ๊บ
อ๋อ
ไอ้ตรงรูใหญ่มันจะเสียงทุ้มขึ้น
เออเจ๋งเจ๋งชอบเขียนแบบนกฮูกอ่ะนะครับบนปากใหม่ได้ไหม
เออ เสียงเหมือน เดี๋ยวนะ เช็ดน้ำลาย
เฮ้อ
ป้าลองไหมอะคะ เอาไหม
ชิมน้ำลายกันให้ป้าลอง
เช็ดน้ำลายให้ป้าลองอ่ะป้าลอง ป้าก็อยากรู้ ป้าอาจจะเป่าได้ง่ายกว่าป้าปากใหญ่กว่าค่ะ เป็นไง เป็นไง
เออเจ๋งเนี่ยชอบ
เออเจ๋งเจ๋งเจ๋งเช็ดน้ำลาย
วูวูวู วู
ต่อไปเป็น Jumbo Liquid Plastic Balloon Kit Clear ก็แปลว่าเป็นของเหลวนะ Liquid Plastic balloon kit ก็แปลว่า ลูกโป่งพลาสติก ชุดเป่า นะคะเป็นแบบใส บ้านเราก็เรียกลูกโป่งวิทยาศาสตร์นั่นเองใช่ไหมคะตอนที่เราเด็กๆซื้อหลอดแค่นี้ป๊าป๊าจำได้ไหม เป็นเขาจะขายเป็นแผงๆตามร้านของชำแล้วเราก็ไปซื้อทีละลูกตอนเด็กๆนี่เป่าแล้วก็มาเตาะเตาะกันนะไม่ดีเลยนะมันเข้าปากอ่ะเวลามันแตกเตาะแล้วก็เป่าเพิ่มอย่างเงี้ย
ตอนไง อ๋อ อืมอืม
น้ำลายน้ำเลยโอ้เด็กๆเล่นกัน
แต่เราก็ไม่ตายกันนะ <laughs> ก็มีชีวิตอยู่มาถึงทุกวันนี้นะ
อุ้ยเดี๋ยว no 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 เขาเอานิ้วเจาะนี่มันจะมีแหลมๆที่ฝาเห็นไหมให้เจาะทางนี้อย่างนี้จื้อ มีรูทันที อ่ะแม่จะ sample ให้ดูก่อน
แต่มัน เหมือนไหมดูแล้วเหมือนไหม
เหมือนไหมไม่รู้นี่นะจะใช้นี่ไง
มันมีเทคนิคนะต้องพันพันเนี่ยเห็นไหม
วิธีเล่น ต้องพัน
เยอะขนาดนั้น
มันจะมีหลายๆสีนะตอนเด็กๆเดี๋ยวน้อยไปอย่างเงี้ย บีบไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง
เยอะแล้วเยอะแล้ว
แข็งมาก ไม่ได้มันเยอะๆลูกนี่ไม่เคยเล่นใช่ไหม มันต้องเยอะกว่านี้อีกอ่ะ
แต่สมัยเด็กๆก็รู้สึกว่าหลอดมันเล็กมากเลยเนาะ
ใช่ทีนึงได้ไม่กี่หลอดนึงไม่ได้ไม่กี่ครั้งอ่ะ
เราต้องตัดตูดไปนะตัดตูดมาพัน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 
ใช่มันฉีกที่ตูดมา
เด็กโจเขาลองจับได้ไหมว่ามันเป็นยังไง
อ๋อได้ ไอ้นั่นไงบีของแม่เหลว
คล้ายๆสลามค่ะ
เออคล้ายๆสลามเนาะ
เขาเป่า
เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูกันเดี๋ยวของหนูพิมพ์ทำมันโน้นลูก
อะไรแฮนด์มูน
เป่าไม่ออกเลยอ่ะ
หนาไปมั้ง
เหนียวมากโหนมันไม่หนาหรอก
เออเออ เออ
นี่ อย่างนี้
แล้วก็มืออุดง่ายๆ
มือก็อุดอย่างนี้
แล้วตีให้มันลอยได้ค่ะ
แล้วก็ทำอย่างนี้ดึงแล้วก็เล่นกันกับเพื่อนดึงอย่างนี้เริ่มจะแตกแล้วถ้าตรงไหนมันแตกมันเริ่มรั่วใช่ไหมอ้าวตายละไปบีบมันทำไมอะคะอ๋อ
เออ เนี่ยถ้าแบบนี้เอาหลอดปักแล้วเป่าได้ค่ะเอาหลอดซ่อมได้เจ๋มาวิธีซ่อมมาได้ลูก
ไม่ได้แล้วมันฟีบไปแล้วค่ะป๊าไม่ทันต้องซ่อมตอนที่มัน
เหรอ
ต้องซ่อมตอนที่มันยังไอ้นี่อยู่เสร็จแล้วพอตอนเนี้ยแล้วมาบีบมันแปะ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 
ใช่ใช่เฮ้ยแคมูนเนี่ย
เหมือนตอนเด็กๆเล่นเหมือนกันเลยนี่อยู่ราชบุรีนี่อยู่กรุงเทพนะเล่นเหมือนกันเลยใช่ไหม
เออใช่
เล่นเหมือนกันทั่วประเทศแน่เลยเด็กสมัยเรา อย่าเป่าแรงมากค่อยๆช้าๆช้าๆ
เออ
พอแล้วพอแล้วละอุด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 กลิ่นก็เหมือนเลยป้ากลิ่นเหมือนลูกโป่งเนี่ยอ้ายรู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 
มา
no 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 ไม่ใช่ตรงนี้มีรูลูก
ขึ้นไหมขึ้นไหม
ไม่ได้ละเนื้อลูกโป่งหมดไปละ
<laughs>
ได้แค่นี้ค่ะ
น่าไม่ดึงมารั่วเลยฮะจริง
น้องพิมพ์ เขาดึงแรงมันเลยรูใหญ่ อ่ะของหนูได้ลูกแค่นี้นะคะ มาเป่าพร้อมกัน หนึ่งแต่แม่ว่าของที่ไทยอ่ะที่เขาขายอ่ะมันเหลวกว่านี้นะอันนี้ดูเหนียวจัง
หนึ่งสองสาม
เอามือค่อยๆรูดออกมากันเด็กจิ๋ว เออได้อยู่ไหมอยู่ไหม เออดูของแคมูลนี่โอ้ยใหญ่เลย
นี่
Yeah.
ก็คือตอนเด็กๆอ่ะเอามาที่ปากให้มาแล้วเงี้ยแล้วมันก็จะแตกใช่ไหมแล้วก็เป่า
เพื่ออะไรอ่ะ
แล้วก็เม้มให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็จะเล่นต๊อกต๊อกต๊อกคิดดูแล้วมันเนี่ยกลิ่นมันกาวๆสารเคมีอ่ะ
ไม่ควรทำนะคะ
ไม่ควรทำเลยแต่ตอนเด็กๆเราก็ไม่รู้ไงทำ
ให้แคมูลทำด้วยเหรอ จริงเหรอ
หมดอ่ะเพื่อนๆทำกันหมดอ่ะแต่ตอนนี้ห้ามทำนะคะเด็กๆไม่ดีค่ะมันเป็นสารเคมีเข้าร่างกายนะ
อย่ามาต่อกันสิคะต่อกันไม่ได้ไหมครับ
ได้นี่ไงอ่ะเป็น snowman เอาอันนี้เป็นหัวนี่หัว เออนี่ไงเออ
นี่แคมูลต้องให้เด็กจิ๋วลองนี่ดูลองบี้ดูมันจะฟินมากแคมูล
นี่เอาใหม่ อ๋ออ่ะให้งั้นให้บี้ทั้งอันเลยแล้วพอบีบมันจะเหมือนบีบ
ครับ
bubble แป๊ะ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 
เดี๋ยว
บีบเลย แล้วก็บีบให้มันเป็นก้อนแบบนี้แล้วมันก็จะบีบดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะเออ ชอบไหม
โอ้ยฟินฟิน
<laughs>
ฮะน่าจะบีบมัน
ไม่ได้แล้วลูกอันนี้ก็คือแข็งไปเลยเป็นเหมือนเศษกาวอย่างเงี้ยลูก